ช่วงนี้พม่าก็ประสบกับปัญหาเรื่องรบราฆ่าฟันกันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าในประเทศพม่าเนี่ยมีเขาเรียกว่าชนเผ่านะครับหลายเผ่าพันธุ์พี่น้องมีทั้งกะเหรี่ยงมีทั้งกะลางนะครับมีทั้งว้าแดงนะครับคือมีผู้คนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอีกเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าจากสนามรบเราก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นกับประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นก็คือประเทศพม่านะครับประเทศพม่าเนี่ยพี่น้อง มีอาณาเขตตะเข็บชายแดนติดกับประเทศไทยนะครับตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมานะครับจากระนองก็เลาะขึ้นมาเรื่อยนะครับมาถึงประจวบคีรีขันธ์มาถึงจังหวัดราชบุรีเพชรบุรีนะครับออกมาทางสุพรรณนะครับอ้อมไปทาง จังหวัดตากจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงรายนะครับก็คืออาณาเขตที่ติดกับประเทศพม่านะครับส่วนเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในประเทศพม่านะครับก็ตามที่พี่น้องหลายคนหลายท่านรับรู้ รับทราบร่วมกัน จากสื่อโซเชียลต่างๆนะครับเพราะว่ามีพี่น้อง ยูทูบเบอร์หลายคนหลายท่านเหมือนกันก็ไปเจาะข่าวเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพม่านะครับช่วงนี้พม่าก็ประสบกับปัญหาเรื่องรบราฆ่าฟันกันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าในประเทศพม่าเนี่ยมีเขาเรียกว่าชนเผ่านะครับหลายเผ่าพันธุ์พี่น้องมีทั้งกะเหรี่ยงมีทั้งกะลางนะครับมีทั้งว้าแดงนะครับคือมีผู้คนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเรื่องราวข่าวความเคลื่อนไหวนะครับเพราะว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมาก็ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารนะครับมีข้อมูลเข้ามาบอกว่าทหารกะเหรี่ยง KNU เผารถกดดันทหารเมียนมาให้ถอนกำลังออกจากพื้นที่บอกว่าอย่างนั้นนะครับเรื่องราวข่าวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2565 นะครับก็มีข่าวจากคุณสมจิตรุ่งจำรัดรัศมีผู้สื่อข่าวพิเศษ BBC ไทยรายงานจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากบอกว่า ทหารกองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU ได้เผารถบรรทุกข้าวโพดรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์และรถบัสรวม 5 คันบริเวณกิโลเมตรที่ 10 ก่อนถึงตัวเมืองจังหวัดกอกาเล็กรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ เหตุเกิดขณะที่กลุ่มทหารกะเหรี่ยง เขาได้ตั้งจุดสกัดระหว่างทางตรวจสอบว่ารถคันไหนที่บรรทุกสินค้ายุทธปัจจัยของฝ่ายทหารเมียนมา เข้ามานะครับแต่รถทั้ง5คันไม่ยอมชะลอจึงยิงสกัดและให้คนลงจากรถทั้งหมดจากนั้นจึงทำการเผาทำลายสร้างความเสียหายให้กับรถยนต์บรรทุกยุทธปัจจัยของทหารพม่าทั้ง5คันนะครับเจ้าหน้าที่ KNU ที่ชายแดนอำเภอแม่สอดเปิดเผยว่าฝ่าย KNU ไม่มีเจตนานะครับที่จะทำร้ายประชาชนแต่มีเป้าหมายคือต้องการตรวจสอบรถของทหารรัฐบาลพม่าบอกว่าอย่างนั้นและรถที่ส่งยุทธปัจจัยให้กับทหารเมียนมาเช่นน้ำมันเชื้อเพลิงและยารักษาโรคปฏิบัติการดังกล่าวมีขึ้นหลังจากฝ่ายรัฐบาลปฏิเสธข้อเรียกร้องที่ต้องการให้ทหารเมียนมาถอนกำลังออกจากพื้นที่กองพลน้อยที่ 6 ของกะเหรี่ยง KNU ที่ตั้งอยู่ทางใต้ จังหวัดเมียวดีตรงข้ามชายแดนอำเภอแม่สอดหลายหมู่บ้านในฝั่งเมียนมาอยู่ตรงกันข้ามกับไทยนะครับนี่คือมูลเหตุที่ทำให้ทหารกะเหรี่ยงเขาไม่พอใจและเผารถยนต์ บรรทุกยุทธปัจจัยของทหารพม่านะครับ ซึ่งหน่วยข่าวของ KNU ก็อ้างว่าการที่ทหารเข้ามาครอบครองพื้นที่ของกะเหรี่ยง KNU บางส่วนทำให้ประชาชนชาวกะเหรี่ยงได้รับความเดือดร้อนหลายพันคนไร้ที่อยู่อาศัย ส่วนมากนะครับอพยพไปอยู่อาศัย ริมฝั่งแม่น้ำเมยบางคนบางครอบครัวก็ย้ายเข้าไปอยู่ที่ฝั่งไทยในค่ายอพยพซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากบอกว่าอย่างนั้น หลังจากคณะทหารพม่านะครับเข้ายึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนของนางองซานซูจีเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2021 การสู้รบระหว่างชนกลุ่มน้อยและกองกำลังรัฐบาลทหารของเมียนมาก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้มีผู้อพยพหลบภัยเข้ามาฝั่งไทยบ่อยครั้งนะครับซึ่ง ข้อมูลข่าวสารที่ได้รับมาก็ค่อนข้างจะ เป็นข้อมูลที่ มีมูลความจริงอยู่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ ในฝากฝั่งของพม่านะครับเพื่อนบ้านของไทยเนี่ยก็ประสบปัญหานี้อยู่นะครับส่วนเรื่องราวข่าวเหตุการณ์ที่ประเทศยูเครนนะครับวันนี้ก็จะไม่พูดถึงนะครับเพราะว่าข้อมูลทางงานข่าวนะครับพูดไปนะครับพูดง่ายๆบอกตรงพี่น้องความรู้ของผมไม่ถึงนะครับ บางครั้งบางข้อมูลเนี่ยเขาส่งเข้ามาเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมแปลไม่ได้ผมอ่านไม่ออก บอกตรงๆความรู้น้อยพี่น้อง อย่างผมเนี่ยมันเหมาะกับเรื่องราวสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ อย่างเต็มที่นะครับกัมพูชาพม่า กะเหรี่ยง ลาวในเวิร์กนี้นะครับก็พอจะเก็บเกี่ยวข้อมูลได้อยู่นะครับถ้าทางฝากฝั่งของยุโรปนะครับเราเข้าไม่ถึงอาวุธแต่ละชนิดเขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับการแปลภาษาเนี่ยบางครั้งนะครับก็เป็นภาษาไทยเข้ามา พอเราไปอ่านปุ๊บอ่านปุ๊บนะครับมีภาษาอังกฤษเขาแทรกเข้ามานะครับมีพี่น้องหลายคนหลายท่านเหมือนกันบอกว่าอยากให้เจาะลึกเรื่องราว อาวุธชื่ออาวุธขนาดลูกกระสุนปืนอยากให้เจาะเยอะๆอยาก ให้รู้ว่ารัสเซียเข้าตีเมืองไหนบ้างได้รับบาดเจ็บกี่คนเสียชีวิตกี่คนยูเครนเสียชีวิตกี่คนได้รับบาดเจ็บกี่คนบอกว่าอย่างนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับผมมองดูแล้วนะครับถ้าขืนทำไปนะครับ นนท์นาวินเจ๊งนะครับเพราะว่าข้อมูลไม่ถึงแล้วพี่น้องจะเกิดการแตกแยกนะครับผมไม่อยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยเกิดการแตกแยกอยากให้มีความรักสมัครสมานมีความสามัคคีต่อกันนะครับก็เลย มุ่งหน้ากลับมาทำเรื่องราวจากสนามรบในประเทศไทยนะครับสำหรับวันนี้ก็พบกันแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังจนจบฟังแล้วหากถูกใจ ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้พี่น้องได้ชมได้ฟังกันอีกขอบคุณครับ สวัสดีครับ